สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมเกาะข่าวเก้าจากสำนักข่าวไทยกันนะครับบรรดาผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับได้เร่งลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงตั้งแต่ช่วงเช้าท่ามกลางความสนใจของประชาชนครับ พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้สมัครผู้ว่ากทมพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่หาเสียงช่วงเช้าย่านฝั่งธนบุรีเริ่มที่วัดอินทารามวรวิหารสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจุดประทัดยักษ์ หนึ่งหมื่น นัดเพื่อความเป็นสิริมงคลและเดินทักทายประชาชนในตลาดสดวัดกลางรวมทั้งชุมชนโดยรอบผู้สมัครร่วมทำขนมแป้งจีพูดถึงนโยบายการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมหวังเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนครับ ด้านนายโคสิตสุวินิจิตผู้สมัครหมายเลขสิบเดินทางรับข้อชี้แนะการบริหารเมืองจากสภาองค์กรชุมชนกรุงเทพจากนายณัฐพลเกิดเกษมประธานสภาองค์กรชุมชนกรุงเทพที่เสนอแนวทางการบริหารกทม ด้วยยุทธศาสตร์คนในชุมชนต้องมีส่วนร่วมสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนทั้งห้าสิบเขตอย่างแท้จริงนายโคสิตกล่าวว่านโยบายการมีส่วนร่วมตรงกับหนึ่งในนโยบายของตนที่ต้องการให้การเลือกตั้งผู้ว่ากทมปลอดนักการเมืองเพราะเป็นเวทีเดียวที่คนกทม จะตัดสินใจอย่างอิสระและต้องกล้าเลือกครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเกิดแรงสั่นสะเทือน สี่จุดเก้า ริกเตอร์ในเกาหลีเหนือครับซึ่งอาจจะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังทดลองอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งที่สามครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมาเกิดแรงสั่นสะเทือน สี่จุดเก้า ริกเตอร์ในเกาหลีเหนือซึ่งเกาหลีใต้ระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีแนวโน้มว่าเกาหลีเหนือกำลังทดลองอาวุธนิวเคลียร์ครั้งที่สามมีรายงานว่าศูนย์กลางของแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้อยู่ลึกลงไปเพียงหนึ่งกิโลเมตรและเกิดขึ้นใกล้กับสถานที่ที่คาดว่าเป็นที่ทดลองนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือส่วนจีนระบุถึงแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ว่าเป็นแรงระเบิดที่น่าสงสัยขณะที่ญี่ปุ่นนะครับระบุว่าอาจเป็นไปได้ว่าเกาหลีเหนือกำลังทดลองอาวุธนิวเคลียร์ครับ หลายฝ่ายได้ออกมาแสดงท่าทีนะครับหลังจากการประกาศลาออกจากตำแหน่งประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกนะครับของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกครับ ประธานาธิบดีฟรองซัวออลองของฝรั่งเศสกล่าวเคารพการตัดสินใจของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกพร้อมกล่าวชื่นชมพระองค์ที่ทรงทุ่มเทความพยายามในการส่งเสริมสันติสุขของโลกขณะที่ชาวคาทอลิกในฟิลิปปินส์ต่างรู้สึกตกใจและเศร้าใจต่อข่าวการลาออกของพระองค์ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะสุญญากาศของผู้นำแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกคริสตศาสนิกชนชาวฟิลิปปินส์บางคนยังหวังว่าพระองค์อาจจะทบทวนการตัดสินใจอีกครั้งส่วนที่นครรัฐวาติกันเมื่อคืนนี้นะครับมีกลุ่มชาวคาทอลิกจำนวนหนึ่งมาร่วมสวดมนต์กันที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ใกล้กับที่ประทับเพื่อให้กำลังใจพระองค์ครับ ทางการอินเดียนะครับพบคนที่หายไปในระหว่างการร่วมพิธีอาบน้ำล้างบาปหรือกุมภเมลาแล้ว สี่หมื่น คนครับ ปัญหาซึ่งพบตลอดระยะเวลาของการจัดเทศกาลกุมภเมลาหรือพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อล้างบาปของชาวฮินดูในอินเดียซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เดือนมกราคมและจะสิ้นสุดลงในเดือนมีนาคมนะครับคือปัญหาพลัดหลงและคนหายเนื่องจากผู้ประกอบพิธีกรรมต้องเดินทางไกลตามแนวชายฝั่งแม่น้ำคงคาซึ่งมีระยะทางยาวถึง สี่สิบสี่ กิโลเมตรการเบียดเสียดของฝูงชนที่ต่างก็ต้องการไปอาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดการพลัดหลงได้ง่ายโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุอย่างไรก็ตามขณะนี้ทางการรวมทั้งอาสาสมัครสามารถพบตัวบุคคลที่สูญหายได้แล้ว สี่หมื่น คนครับ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับกลับมารับชมข่าวในช่วงข่าวภาคเที่ยงครับสวัสดีครับ